ถ้าเรียบร้อยแล้วคงต้องอุ้ยสวยดอกนี้ยังไง คุณโอ้โหไปนี้สี่พันสวยๆครับผมช็อตนี้ข้างนอกรู้เรื่องเลย เอาดีครับผม
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมค่ำคืนแห่งค็อกเทล Cocktail Nights ของค่าย พี จี นะครับผมน้องเด็กเอ็นของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมฮะมาวันนี้ทุนมาที่ สองพัน เบาๆนะครับผมนะเกมนี้รู้สึกว่าเคยแตกไปน่าจะนานแล้วผมแล้วก็เล่นบ่อยอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่แตกไม่แตกไม่แตกเลยนะครับผมนะ <laughs> เออวันนี้ก็อาจจะทิ้งช่วงไว้นานพอสมควรแล้วกลับมาลองดูนะครับผมว่ามันจะแตกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมฮะแตกรอบนึงแล้วก็โอ้โหเงียบยาวนะผมเกมนี้นะผมนะมาดูว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงนะถ้าแตกดีก็ไปลองไปตามกันดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะผมดูว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะเออเกม Cocktail Nights ค่าย พี จี นะครับคุณผู้ชมฮะเรามาตามกันดูได้นะผมถ้าแตกดีนะผมนะที่คอมเมนต์ปักหมุดนะจ๊ะเอ๊ะมายังไงเป็นสามสิบอุ้ยเปิดมาสวยนี่ไงครับผมผลของการเกลือมารู้สึกว่าจะสองรอบหรือสามรอบถ้าจำไม่ผิดนะผมเกมนี้นะ <laughs> เออนะผมนะวันนี้จะโพจะบาสักเท่าไหร่นะฮะผมนะหรือจะโดนอีกนะผมเนี่ยมันชอบแตกไปแล้วมันก็ชอบเงียบยาวให้แบบนี้นะผมนะแตกแบบช็อตเดียวอ่ะเออนะยังไงมา Come on ขอให้แตกบ้างเหอะเกมนี้ไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ <laughs> เออเกมที่ไม่ได้แตกก็คือไม่ได้ลงนะผมนะไม่ได้แตกประมาณสองหรือสามครั้งน่าจะประมาณสามครั้งถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมฮะครั้งละพันกว่าสองพันพันกว่าเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเออนะวันนี้ก็เลยจะมาลองอีกนะผมเผื่อมันจะแตกให้นะเพราะว่าเว้นไว้นานเลยเหมือนกันนะจากที่ไม่แตกนะครับผมอืมยังไงมาส่วนมากนะผมเกมอะไรเนี่ยผมเล่นไม่แตกก็จะเล่นซ้ำไปเรื่อยๆนะผมแบบแตกเกมอื่นมาแล้วก็จะมาลงเกมที่ไม่แตกไว้นะผมสักประมาณสมมติว่าแตกมา สี่ห้าพัน อย่างเงี้ยมาลงไว้สักสี่ห้าร้อย สี่ห้าร้อยแล้วสี่ห้าร้อยถ้ามันไม่แตกอะถ้ามันแตกเพิ่มก็ดีไปนะครับผมเออมายังไงตอนนี้อุ้ยเอาเอาเรื่องอยู่นะถ้าเป็นเล่นไปท่านผู้ชมฮะไหลนอกเอาเรื่อยๆเลยตอนนี้นะผมนะดูดิเอาดิได้ลุ้น scatter ด้วยมา come on baby ปั๊บปั๊บยังได้ลุ้นครับผมมามาเถิดโอ้โหมาแล้วก็กรุณาจ่ายด้วยนะผมไม่ใช่มาแล้วก็ไม่จ่ายนะสวยงามครับผมเอาเรื่องนะผมนะไหลนอกถือว่าดีมากเลยนะผมถือว่าน่าเล่นนะน่าจะแตกนะครับผมวันนี้นะผมว่ามันไหลนอกดีนะผมนะไหลนอกมาเรื่อยๆเลยเมื่อกี้นะผมปกติช่วงที่มันไม่แตกคือนอกก็เงียบโอ้โหพอเข้า feature ฟรีก็นั่นแหละนะครับผมนะจ่ายน้อยเดียวนะโอ้ยเอาเรื่อง สองพัน แล้วว่ะมามาไอ้ขวดเนี้ยไอ้ขวดเนี้ยไอ้ขวดเนี้ยขอให้ติดเถิดขอให้ติดเถิดป้าบเขาให้สวยงามไปดิยังไงโอ้โหไม่ติดขวดเนี่ยถ้าติดขวดเนี่ยอื้อหือ โอ้ยติดคูณที่เอาเรื่องเลยครับผมนะวันนี้ก็ได้มา สามพันสองร้อย นะถือว่าโอเคนะถือว่าจ่ายนะผมแต่จ่ายไม่เท่าไหร่นะผม bet สามสิบนี่ก็น่าจะหลักหมื่นนะถือว่าสุดๆนะฮะเออยังไงป้าบ ปึ๊บเขาให้ คูณสิบแปดไปดิแปดร้อยมันน่าจะเป็น แปดพัน <laughs> เออสวยงามครับผม พันสามร้อยเก้าสิบสอง รางวัลเมกานะครับผมของเกมเอ่อ Cocktail Night นะครับผมนะค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะจ๊ะยังไงติด A สวยไปดิเฮ้ย มา มีอะไรเชื่อมอีกเปล่าโอ้โหสวยครับผมยังมีสิบโอ้ไม่ไม่มีสิบนะผมตาลายไม่ใช่นะผมนึกว่าจะมีต่อนะฮะผมเอาเรื่อง เก้าพัน แล้วท่านผู้ชมฮะ สี่พันแปดร้อย ดอกนี้ก็ได้อยู่นะฮะเออสวยงามเลยนะฮะผมถึงจะแบบไม่มีช็อตใหญ่ช็อตโตแต่ก็ถือว่าจ่ายอยู่นะฮะเออไม่ถึงแบบรางวัลโอ้บักเอบักเอฟมานะผมนะแต่ก็จ่ายมาเรื่อยๆไหลๆนะผมนะไม่มีช็อตโบบะใหญ่โตนะฮะผมแต่ก็ไหลๆให้นะฮะสวยงามไปสิจ้า มายังไงอีกหนึ่งหมุนครับผมขอให้อืมสุดท้ายแล้ว โอ้โหสุดท้ายว่าไปนะฮะผม เก้าพัน สวยๆเออนะฮะผมเอาเรื่องนะผมนะรวมข้างนอกก่อนครับ feature ฟรีด้วยเก้าพันนะท่านผู้ชมฮะใน feature ฟรีได้ เก้าพันแปดร้อย นะฮะผม เก้าพันหกร้อย สวยๆครับผมไปกันต่อเลยฮะผมนะดูว่ามันจะเงียบหรือเปล่าวะนะฮะเออจะเงียบถ้าเงียบคงต้องพอนะท่านผู้ชมฮะบางทีมันแตกแล้วมันก็ชอบเงียบนะ <laughs> ผมนะ เอออย่าเพิ่งเงียบเลยได้ไหมขอแบบคืนแบบขอคืนเยอะหน่อยนะฮะผมนะ เอ้ยยังไงมาให้ได้ลุ้น scatter อีกทีหนึ่ง Come on baby พรึบ อืมไม่มานะฮะผมนะน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมนะเออดูทรงมันก็ มันจะแตกช่วงแรกช่วงเมื่อกี้ผมช่วงแรกๆเข้าเกมมานะครับผมพอมันจ่ายแล้วมันก็ตามสูตรมันนั่นแหละนะฮะจ่ายมามันแล้วก็เงียบนะฮะผมไม่รู้ว่าจะแตกให้อีกเมื่อไหร่ดอกนี้ว่ายังไงคูณสี่ไปได้พันสี่สวยๆไหลๆครับผมดอกนี้จังหวะนี้คูณโอ้โหยังไม่หมดนะผม ปาบเข้าให้พันสี่ไม่สามพันแล้วโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับผมเออได้อยู่นะผมไหลนอกก็ยังไหลอยู่นะผมเพียงแต่ว่ามันเออ มันจ่ายไอ้ feature ฟรีแล้วมันก็เงียบมานิดนึงนั่นเองนะผมบางทีมันก็เงียบยาวนะผมบางทีมันก็ไม่จ่ายให้แบบนี้นะฮะ <laughs> เออลองลองเล่นเล่นดูนะผมนะสมมุติว่าแบบ เอ่อตัดเศษสักพันหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมฮะเออถ้ามันจ่ายมาแล้วนะผมยังไง Come on baby ปาบเข้าให้ ปรึบเข้าให้โอ้โหเนี่ยชอบเป็นแบบนี้นะฮะจ่ายมาก็เงียบจ่ายมาก็เงียบนะผมบางทีก็เงียบยาวบางทีมันก็จ่ายมาอีกนะฮะผมนะ เออน่าจะเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเรียบร้อยแล้วคงต้องอุ้ยสวยดอกนี้ยังไงคูณโอกไปนี้สี่พันสวยๆครับผมช็อตนี้ข้างนอกรู้เรื่องเลยเอาดีครับผมไหลเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้นะฮะโอ้โหเด็ดดวง สี่พันหกร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชมฮะโอ้โหจัดว่าเด็ดแตกอยู่นะผมวันนี้ไปลองไปตามกันดูได้นะผมที่คอมเมนต์ปักหมุดนะฮะได้ลุ้น scatter อีกนะผมมาเถิดมาสักทีเถอะวะนะฮะผมที่จริงมันควรจะเข้าประมาณ สองสาม รอบนะ เออนะฮะถ้ามันจะจ่ายมันเข้าฟรีประมาณสามรอบนะฮะท่านผู้ชมมายังไง ไม่มาเห็นแต่หางแวบๆนะ เออ โอ้โหไหลนอกดีเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะเอาดีไหลนอกเอาเรื่องเลยนะครับผมนะถึงว่าแต่ว่าอีกว่าเกมช่วงค่าย พี จี ช่วงนี้มันแตกนอกหนักกว่าฟีเจอร์ฟรีนะท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะผมอย่างนี้มันไหลนอกมารัวๆเลยนะผมนะเออน่าจะพอๆกับฟีเจอร์ฟรีนะผมข้างนอกข้างในเนี่ยนะพอๆกันเลยนะตอนนี้นะครับผมนะ เออ อ่ะยังไง น่าจะเงียบยาวไปละมั้ง โอ้โหดูดิ จ่ายมาแล้วก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะฮะผม มายังไง โอ้โหเงียบยาวท่านผู้ชมฮะน่าจะเสร็จเราน่าจะโดนไปเป็นพันแล้วมั้งขนาดนี้นะฮะผมถ้าเงียบยาวแบบนี้พอแล้วนะผมนะไม่ไปต่อแล้ว ยี่สิบเค ก็ถือว่าสวยโอ้โหทุน สองพัน ยี่สิบเค ก็เลยเหลือท่านผู้ชมฮะได้คืนแล้วก็บวกมาเรียบร้อยนะผมจากที่เคยโดนไปนะผมนะน่าจะไม่มาแล้วผมพอที่ สองหมื่นห้าร้อย ละกันนะครับท่านผู้ชมฮะถ้ามันไม่ขึ้นนะดูดิเงียบยาวแบบเนี้ยมันจะไปขึ้นได้ยังไงอะอ่ะเนี่ยฮะผมเล่นต่อขึ้นมันจะโดนดูดนะครับผมโอเคครับผมจบที่ สองหมื่นห้าร้อย สวยๆนะผมไว้เจอเกมต่อไปแล้วกันฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม